บัดนี้วันที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ เก้าสิบ ที่ข้าพเจ้านางสาว Saowaluck วิสุทธิศักดิ์ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทสวดที่หนึ่งชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตราคฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักกโมกทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตลิเขวิมาเน ทีเปรัตเถจคาเมตรุวนาคหาเนเคหาวันถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชลธาลวิสเมยขคันทัพพนาคา ติสันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลยมทันตา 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 บทสวดที่สองบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ บทสวดที่สามบทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ บทสวดที่สี่นมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดที่ห้าไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดที่หกสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา บทสวดที่เจ็ดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิ ภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตทะโหสีอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิง ปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัศนายะภิกขุสังคัญจะยานุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะ อุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยยถาปีนามะพะละวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังภาษาระยับสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตระหิตาภควโตปุภควโตปุระโตปตุละหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอาทังสุเอกามันตังสิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอภาสิมหาสมโยมปวานัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคาตัมหาอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอภิราอปราชิตสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอภาสีตัตระภิกขโว สมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุ สารถิวะเนตานิคะเหตวาอินทริยาระขันติปันติตาติ บทสวดที่ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอภาสิเฉตวาขีลังเฉตวาปริคังอินทขีลังโอหัจจมะเมชาเตจรันติ สุทาวะมิลาวิมาลาจักขุมตาสุทันตะสุสุนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอภาสิเยเกจิ พุทธังสนังคตาเสนเตขมิสันติอาปายะภูมิงปยะปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปาริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัศนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวเหสุงอาติตามัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปารมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเตปิเตภิกขเวภวิสันติอานะอานา คะตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปารมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถะสาธุกังมนะสิกโรธะ ภาสิสามิติเอวัมพันติติโขพันเตติโขภิกขุภควโตปัจจโสสูงภควาเอตทโวจะ สิโลกามนุกัสสามิยถาภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพรังปหิตตาสมาหิตา อุทูสีหาวสาลีนาโสมหังสาพิสัมพุโนโอทาตะมะนสาสุทธา วิปสันนมนาวิลา พินโยปัญญปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตมันตยิสถาสาวเกสาสเนรเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนัง เตสามปตุระหูยานังอามนุสานัมทัสนัง อเปเกสตามัทขุงสหัสสังอัฏฐสัตริง สตังเอเกสหัสสานังอามนุสานามัทสุงอเปเกนตามัทขุงทิสาสปามุตาหุง ตัญจะสพังอภิญญายาววัคขิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสถาสาวเกสัสเนรเต เทวกายาภิกตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวยขาภูมากปิลวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกขมุงภิกขุนังสามิติงวนัง ชาสหัสสาเหมวตายขานานัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนางสามิติงวนังสาตาทิลาติสหัสสายขานานัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทัมมนาภิกมุงภิกขุนางสามิติงวนัง อิเจเตโสละสะสหัสสายขานานัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนางสามิติงวนังเมสามิตาปัญจสตายขานานัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนางสามิติงวนังกุมพิโรราชาคาหิโกเวปุลสานิเวสนังพิโยนังสตะสหัสสังยะขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชาคาหิโกโสภะเสพิติโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาทัตตลัทโถปสาสติคันธพนังอธิติมหาราชาสัสสิโสปุตตปิตสะภะโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโน โมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมันทนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตติตสะภะโวอินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสะภะโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจาทิสังราชากุเวโรตปสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสะภะโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตลัทโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจโรทิสาทัทธละมานาอถังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสาจันทโนกามเสโถจากกินุกันทุนิคันทุจะปานาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาริจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชโนคันทพาสหราชุภิโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัจจกากัมพะรัสสตราอาคูปายาคาสายาติปิยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนังเยนาคาราเชสาสาหรันติทิพาทิชาปคิ วิสุทธจักขูเวหายสาเตวนามชาปตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคราชานมาสิสุปนันโตเขมามกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปันนาสนะสรณามกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังสุราสิตาภาตโลวาสาวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาวิสมาสุรา ทานเวคสาเวปจิตติสุจิติจะปหาราโทนมูจีสหสตัญจะปริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสนายหิตวาพลิงเสนางลาหุพัทธมุปาขมุงสามโยธานิพัทันเตภิกขุนางสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหเมตตากรุณากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสาลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุรสูปนิสาเทวาสุรสุริยมาคูปุรักขิตานักขตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวลาหกาวะสูนังวาสโวเสโถสักโกปะคะปุรินทโททัสเสเตทัทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาทาคูสัพพุเทวาชลามคีสิขาริวะอริตกาจโรชาจะอุมมาบุพานิพาสิโนวรุณาสาธรรมาจะอุสตาจะอเนชกาสุรยรุจราอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทัสเสเตทัทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามุสามุสุตมาขิตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐคูหริโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหารุณาอาคูเวคณสาสหโอทาตะไคหาปโมขาอาคูเทวาวิจักนาสทามตาหารากชามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวสติทัสเสเตทัทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสตายามากตกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลามาเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมารติโนอาคูอัฏฐคูปรณิมิตาทัสเสเตทัทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สเทเตเทวนิกายาสเพนานัตตวนิโนนามันวะเยนะอคันสูงเยจันเยสัทิหาสทิสาสหปวุฒชาติมะขีลังโอคตินยมนาสวังพระเขโมคตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมโตจัปุตตาอิทิมโตสหัสนังกุมารโรติโสจะโสภคาสมิติงวนังสหัสพมโลกานังมหาพรหมาพิติตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสถาอิสลาอาคูปัจเจกวะสวัตติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเกมราเสนาภิกามิปันสะกันหัสสะมันทิยังเอถะคณถาพันธถาราเกนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุนจิตถโกจินังอิติตัถะมหาเสโนกันหะเมกันหะเสนังอเปสยิปานินาตระมาหัจจะสรังกตวานภเพระวัง ยะถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังคุโทอัสยังวเสตัญจัสพังพิญญายาวะขิตมาน ววะขิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสถาสาวเกสัสเนระเต มราเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสตนังวีตราเกหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตสังคามาพยาติตายสสิโนโมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดที่แปด ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาภาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิคัตเยตตระโขภควาปัจจวัคคีเยภิกขุวมันเตสิเทวเมภิกขเวอันตาปภัชเตนะนะเสวิตพาโยจายังกเมสุกามะสุขันธิกานุโยโคหีโนโคโมโปตุชนิโกนริโยอนัตถสันนิโตโยจายังอติกละอัตตกิละมัฏฐานุโยโคทุโขนริโยอนัตถสันนิโตเอเตเตภิกขเวอุภวันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียนะกรณีปัสสมายะปิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กัตมาจัสสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีปัสสมายะปิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมะโกสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอยังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีปัสสมายะปิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวะทุกขโทมะนัสสุปายาสาปิทุกขาอภิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิสังนะละคติตัมปิทุกขังสังคิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิภานันทิราคะสหคตาตัตระตัตราวินันทินีเสยทีทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสะเยวะ ตัณหายะ สะอเสสะวีระวิวิราคะนิโรโธจาโคปฏินิสโคมุติอนารโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมะโคเสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจังสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิโลโกอุทปฏิตังโขปณิทังทุกขะอริยสัจจังปริญเญยันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิโลโกอุทปฏิตังโขปณิทังทุกขะอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนันุอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปณิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตปันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปณิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหินันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปณิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตปันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปณิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิโลโกอุทปฏิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิโลโกอุทปฏิตังโข ปณิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตปฏิเมภิกขเวปุเพอนันสุตเตสุอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิโลโกอุทปฏิตังโขปณิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมตันติเมภิกขเวปุเพอนุสุอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิโลโกอุทปฏิยาวกีวันจะเมภิกขเวเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัฏทังทังวาทัสสะกรังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาลเกสพมเกสสมณพรามณิยาปชายะสเทวมนุสายานุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยะโตจะโขเมภิกขเวเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัฏทังทังวาทัสสะกรังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาลเกสพมเกสสมณพรามณิยาปชายะสเทวมนุสายะอนุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงนานันจะปนะเมทัสสนังอุทปาทิอกุปปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินัตถิธานิปุณพโวติอิธรรมโวจาภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจัมมนะเวยกรณสมิงพัญญามเนยยสมโตกนทัญญสะวีระวีระชังวิตมลังธรรมจักขุงอุทปฏิยังกินจิสมุทยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติปวัตติเตจะภควตาธรรมจักเกภุมาเทวาสัทธมุสาเวสงเอตัมภควตาพานิสยังอิสิปตเนมิขตเยอนุตรังธรรมจักกังปวัตติตังอปติวัตติยังสมเนนวาพรามเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมนาวาเกนจิวาโลกัสมินติ ภูมิ ภูมิมานังเทวนังสัทธังสุตวา จตุมหาราชิกาเทวาสัทธมุสาเวสุงจตุมหาราชิกานังเทวนังสัทธังสุติวา ตาวติงสาเทวาสัทธมุสาเวสุงตาวติงสานังเทวนังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมุสาเวสุงยามานังเทวนังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมุสาเวสุงตุสิตานังเทวนังสัทธังสุตวานิมานรตีเทวาสัทธมุสาเวสุงนิมานรตีนังเทวนังสัทธังสุตวาปรินิมิตวสวัตตีเทวาสัทธมุสาเวสุงปรินิมิตวสวัตตีนังเทวเทวาสัทธังสุตวาพระมคายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาพาสยังอิสิปตเนมิขตเยอนุตรังธรรมจักกังปวัตติตังอปติวัตติยังสมเนนวาพรามเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกนจิวาโลกัสมินติอิติหะเตนะคะเนนะเตนะมหุตเตนะยาวะพรหมโลกาสัทโทอภุคัตขจิอายัญจะทะ สะสหัสสีโลกธาตุสังกปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอปปมโนจะโอลาโลโอภสโลโอภาโสโลเกปตุระโหสิอติกัมเมวะเทวนังเทวานุภาวังอัตโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติอิติหังอายสมโตโกนทัญญสะอัญญาโกนทัญโยตเววะนามังอโหสีติ บทสวดที่เก้าพุทธานุสติอิติปิโสภควารังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูลอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติบทสวดที่สิบธรรมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติบทสวดที่สิบเอ็ดสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ บทสวดที่สิบสองสักกัตวาสักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุขาวุปาสเมนตุเตสกัตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหูปาสัมมนังธรรมเตชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวุปาสเมนตุเตสกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวุปาสเมนตุเต บทสวดที่สิบสามพระคาถาชินบัญชรชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจังสัพพังรสังเยปิมิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาทวีสตินายกาสเพสเพปฏิทิตาไมหังมัตตเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโรหาทะเยเมอนุรุโทสารีปุโตสัทธกิเนโกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคคัลลาโนจวามะเกทักกิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทลาหุลา กัสสโปจะมหานามโมภาสุงวามโสตะเกเกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสิโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงภโวกุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโลปุณโนคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเถราปัญจอิเมชาตานรัตตาติเตกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตายินสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาศิลเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิจักขิเนเมตตาสุตกังทัชชักคังปัชโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันธโมลปริตันจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชนังอาสิเสสาวกาลสันทิตาชีนานาวรสังยุตตาสัตปากาลลังกตาวตาพิตาสัญชาตาปาหิราชตุปัตตวาเสสาวิญญาณยันตุอนันตชินเตชะสาพสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญญาชเลชินาปัญชลามชัมหิวิหารันตังมหิตะเลสทาปรินตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุขโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธมานุภาวปาริปปา อาริ สัทธมานุภาวปาริโตจรามิชินาปัญญาชเลติ บทสวดที่สิบสี่พาหุงมหากาพาหุงสหัสสมาพินิมิตสาวุทันตังครีเมกลังอุทิตโครัสเสนามาลังทานาทิธรรมวิทนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพระพุทธเตชะมังคลานิ มาลาติเลกมพิยุชยิสถปรติงโคลัมปนาลาวากะมัคขะมะทัตถะยักขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพุทธเตชะมังคลานินาลาคิลิงขชวลังอติมัทภูตังทาวัคคิจักกะมะสนีวะสุธารุนันตัง เมตตามเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชะมังคลานิอุขิตขะขมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาละวันตังอิทธิพิสังกตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชะมังคลานิกตวานกัตถมุทลังอิวคัพพินียาจินจายทุทวจนังชนกายมัชเชสันเตนะโสมาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชะมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโลปิตมินังอติยันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทธังมหิทธิงปุเตนะเถระพุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาทิฏฐิพุชเคนะสุทัฏฐหัตถังพัมมังวิสุทธิชุติวิธิภกาพิธานังญาณากเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธยมังคละอัฏฐคาถายโยวาจโนทินาทิเนสารเตมตันทีหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมกขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสาพพุทธนังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุติตัง สุขโนสุมหุโทจสุหิทังพมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะลพันตัตเถปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต บทสวดที่สิบห้าปัตติทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทานเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตทาวิหารมันทะเลเถราจะมัชชานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัมปานาภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาพุชายปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิญญานิกังธรรมวารังปฏิจเตสเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจปุคราสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคันตุสัทธโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะธัมเม อริยปเวทิเตปัสสนาโหตุสเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุ วุฒิภาวายะสัตตนังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังรักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชโนปชังรักขันตุสัพพทา บทสวดที่สิบหกเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตาจนิทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทาทันตุสัทธายาสีลังละขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุชัดฉันตุเทวตาคตาบทสวดที่สิบเจ็ดสุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังบันทามิสัพพโส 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 ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสาธยายบทสวดมนต์ในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุเมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกสิบแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดภัยจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คือ อายุวรรณะสุขะพละเทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน